ขึ้นมาแล้วครับตัวนี้ครับ โอ้ หลังนี้เบ็ดโก่งเลยครับ น่ะ พี่น้อง หลังนี่โก่ง โก่งคักโก่งแน่ครับ สงสัยถืกบักใหญ่อีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือ โอ้ อันนี้คือโก่งเข้าฝั่งซี้ โอ้ โอ้ย อยู่ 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 นี่นอนอยู่ฝั่งนี่ครับนี่ นี่ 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 จักเอา ใส่ถุงนี่ละ จั่งทีละหน่อยเอา สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดอีกคือเก่าครับ เพิ่งย้ายเบ็ดเสร็จครับ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิไปตามเหยื่อพุ้น ฝนก็มา เพราะฝนครับ ฝนใหญ่กำลังมาพุ้น เป็นฝนสิฮ่ำบ่มื้อนี้ เดี๋ยวเฮาไปตามเหยื่อกันนะครับ มื้อนี้มีได้เหยื่อจิ้งหรีดมาครับ ที่ไปซื้อมาเมื่อเว็น ไปครับ ไปตามเหยื่อกันเลยครับ สิหมานบ่มื้อนี้ก็ เวลารอลุ้นตอนยามพุ้นนะครับ นะครับ มาตามเหยื่อกันครับ ผมครับ เสียบเหยื่อก่อนครับ นี่ครับ ใส่แปลนๆ นี่นะครับนี่ ลอยตรงแน่งๆ หั่นละ มันบ่มีปลาเข้าครับ น้ำมันท่วม น้ำเพิ่งลด ครับ ลอยแน่งๆ อะ ไปครับ ถ้ารอยามนำกันรอบแรกครับ เดี๋ยวฟ้าวใส่ก่อนครับ ถ้ารอยามนำกันรอบแรกทีเดียวครับ ไปครับ ตอนนี้ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ แต่ว่าบ่ทันได้ยามรอบแรก แต่ก็สิย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งขากลับอะครับ จั่งสิมายามรอบแรกว่า ใส่เบ็ดเสร็จแล้วย่างกลับสิมีพอโตบ่ครับ ไปครับ ลุ้นนำกันครับ ขาย่างกลับ หลังจากที่ใส่เบ็ดแล้วครับ เอาครับ ย่างกลับมาได้สามหลังครับ ถืกปลาค่อแล้วครับ ตัวแรกแล้วครับ นั่นนะครับ หลังที่สามครับ ขากลับย่างเถิบขึ้นมากัน ใส่กำลังพอดีปนครับ เอาครับ ไปครับ ย่างกลับกันต่อ ว่ามันจะถืกบ่ เดี๋ยวย่างไปสุดแล้วจั่งนี่มันเรื่องยามรอบแรก เอาปลดปลาตัวมันยานนี่ ลงดินต่ำๆ ก็เลยย่างขึ้นมาเบิ่งครับ หลัง ส่งดินต่ำๆ บางอย่างนี่ปลดปลาตัวอยู่ เอ้า โกงเลยครับ ว่าแล้วก็คือดินต่ำๆ นี่แท้ เอ้า ว่ามันหลุดบ่ โอ้ บ่หลุด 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 ยังบ่หลุดครับ ยังบ่หลุด ยังบ่หลุดครับ เอ้า หลุดซ้ำ อี โอ้ เสียดายแท้ เอาครับ ไป บ่ได้มันดอกตัวนี้ เอาพี่น้อง ก็คือขึ้นมาคันแทนาพี่ ถืกเบ็ดเดี๋ยว อู้ เบ็ดหัก โอ้ เบ็ดหักขึ้นมาคันแทเลยครับ ตัวนี้น่าจะครึ่งโลได้ครับ ตัวนี้ จนเบ็ดหักเลยพุ่นน่ะ โอ้ย ไปครับ ไป ถืกนี่ครับ ตัวนี้ครับ น้ำขุ่นๆ โอ้ ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย เอาครับ กำลังหมานครับ บ่ทันได้ยามได้ย่างกลับไปซื้อได้เนี่ยครับ โอ้ หลังนี่โก่งลงน้ำนะครับนี่ ถืกเลยครับนี่ โอ้ อยู่บ่น้อ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ นั่น โอ้ พอดีงามครับ ไม่ใหญ่ปานใดครับ พอดีงาม นะครับ ยามกันต่อครับ ครับ ใส่ไปแล้วครับ เอาปลาไปแล้ว โอ้ หลังนี้ก็ถืกครับ ตรงข้ามกันเลยครับผม ตรงข้ามกันเลยกับหลังย่างนี่ ตัวไซส์เดียวกันนะครับ เอาครับ สองฝั่งนะครับ ถืกสองฝั่งนะ ไปครับ กำลังย่างกลับ ยังบ่ทันได้ตั้งใจยามครับ ใส่เบ็ดแล้วเพิ่งย่างกลับ ถืกแล้วครับผม นี่ครับ โอ้ ตัวนี้งามครับ ตัวนี้ โอ้ หลุดพอดี โอ้ เก็บบ่ได้ ขึ้นฝั่งหลุดพอดีครับ เอาครับ เก็บ เก็บ เก็บบ่ได้ครับตัวนี้ หลังนั้นคงมีอาการครับ โอ้ หลังหมูบแล้วครับผม อยู่บ่น้อนี่เนาะ โอ้ อยู่ครับ อยู่ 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 เดี๋ยว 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 โอ้ ตัวนี้ตัวงามครับ ตัวงามครับตัวนี้ เอาครับ เก็บ เก็บครับ โอ้ หลังนี้ครับ หลุดครับ หลังนี้ โอ้ หลังนั้นมีอาการครับ พู้นน่ะ โก่งเบ็ดลงน้ำเลยครับนี่ มึงดู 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 จะอยู่ให้บ่นี่ โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ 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 อยู่ครับ อยู่ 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 โอ้ ตัวนี้ครับ ขึ้นมาแล้วครับผม โอ้ ส่ำกันกับตัวเบ็ดหักเลยครับ เอาครับ เก็บ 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 โอ้ หลังนี่ก็ถืกแล้วครับ พุ่น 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 ดึง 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 ถืกตัวใหญ่ๆ มันยาหันพลาดนะ ได้หลังเดียวนึง หลังที่สองถืกอีกเลย เว้นหลังเดียวครับ ตัวใหญ่ถืกอยู่ ฟากหลังนั่นครับ มาหลังที่สามถืกอีกตัวนี้ เอาครับ มันมาครับ เก็บครับ ยามกันต่อครับ เอาหลังนี้โกงเข้ามาครับ โอ้ ถืกปลาตัวนี้ นี่ครับ ปลา ตัวงามครับตัวนี้ ตัวงามครับ ตัวงามครับ เอาครับ เก็บครับ เก็บ ใส่ไปแล้วครับ ปลดปลาเขาตอนแล้ว บางหันย่างกลับ หลังทั้งหลังที่ยามมันเอาคือจังส่งดินต่ำๆ ย่างกลับขึ้นมาเบิ่งก่อนครับ ส่งดินไหม หลังเลยบุว่าหัน ย่างกลับมาแล้วเด้ เพิ่งตามเหยื่อมาได้สามสี่หลัง ดิ้นตามๆ อยู่ข้างหลัง โอ้ แม่นอีหลีครับ ถืกเลย ฮะ ตามเหยื่อไปข้างยานี่นะ นะครับ เพิ่งตามเหยื่อแล้วไปเอาปลาตรงยานี่ ถืกนะ เอาครับ กำลังหมานครับ นี่ส่งกวงครับ โอ้ ถืกครับ ถืก ถืก โอ้ หลังนี้ก็โก่งเลยครับ เดี๋ยวมึงหลังนี้ก่อน เอา ถืกครับ ถืก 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 โอ้ ตัวใหญ่ครับ ทางฝั่งนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ ฝั่งนี้ตัวใหญ่ครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวนะ เอา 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 ฝั่งนี้ตัวใหญ่ เดี๋ยวฟังนี้ก่อน ฝั่งนี้ตัวน้อย โอ้ ถืกสองฝั่งอีกแล้วครับ เอาครับ มัน โอ้ ถืกอีกแล้วครับพี่น้องครับ ถืกอีกแล้วครับ ปลาค่อ ปลาค่อน้อย ใส่พอดีกำลังป่นครับ เอาครับ ย่างกลับยังทันได้สุดเลยครับนี่ รอบแรกยังทันได้ไปยามเลยนี่ พอใส่เบ็ดแล้วเขาจะย่างกลับ ได้ปลา 10 กว่าตัวแล้วครับ หลังนี่ถืกอีกแล้วครับ โอ้ ใส่เดียวกันนะครับ ใส่กำลังงามครับ โอ้ หมานอะไรดีครับนี่ เอาครับ ยามกันต่อแล้วครับ หลังนี้เอาอีกแล้วครับ โอ้ย เวียนหลังเดียวครับ นี่ครับ เอาครับ มาครับ ยามรอบแรกครับ มาเลย มาหันตามเหยื่อเสร็จย่างกลับ โอ้ครับ ตัวนี้หลังนี่โก่ง โก่ง โก่ง โอ้ ถืกปลาเข็งวะ หลังแรกถืกปลาเข็งครับ เอาไปยังครับ เก็บครับ เอาครับ หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ นั่นนั่นนั่น ต่อจากหลังปลาเข็งบางอย่างนี่ โอ้ ปลาเข็งคือเก่าครับ ปลาเข็งซีพี เนี่ยตัวใหญ่ครับ ปลาเข็ง น่ะ เอาครับ เก็บ ปลาเข็งก็เอาครับ ตัวใหญ่ปานนี้ หลังนี้ถืกอีกแล้วครับ ต่อจากหลังปลาเข็งบางอย่างนี่ หลังที่สามครับ สามหลังซ้อนเลย อย่าว่าปลาเข็งอีกเถอะเว้ย หลังนี่ โอ้ ดึงแฮงปานนี้ โอ้ ปลาค่อครับ ปลาค่อน่ะ อย่าว่าปลาเข็งอีกเหรอ โอ้ ปลาเข็งอีหลี หลุดซ้ำ ปลาเข็งใหญ่ครับ <laughs> หลุดซ้ำ ขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้ครับ เพิ่งยามรอบแรก หลังจากที่ได้ปลาเข็งครับ ครับ ถืกหม่องเก่าเลยครับนี่ ถืกหม่องเก่าที่ว่ามันหลุดตั้งแต่อันใส่เบ็ดแล้ว ที่ว่าตัวใหญ่ๆ ตัวที่มันหลุดนะครับ นี่หม่องเก่าเลยครับนี่ แต่ว่าบ่รู้ว่าตัวเก่าบ่ น่าจะคนละตัวครับ ถืกหลังเก่านะครับ เบิ่งหลังนี้ครับ ครับ เบ็ดโก่งลงน้ำเลยนี่ โอ้ ถืกครับ ถืก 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 โอ้ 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 ตัวงามครับ ตัวงามตัวนี้ โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ ตัวใหญ่ครับ งามครับตัวนี้ เอาครับ มันๆ ครับ ไปครับ ยามต่อ ใส่เครื่องโลมาแล้วครับ โอ้ หลังนี้เบ็ดโก่งเลยครับ น่ะ อยู่บนห้องนี่เนาะ นี่ครับ บนนี้ โอ้ หลุด บ่มีตัวครับ บ่เป็นหยังครับ ใส่ไว้มือเขา ถืกอีกแล้วครับ หลังนี่ครับ หลังเบ็ดหักเลยครับ นี่ นี่เบ็ดหัก เอาเลย เอาหลังใหม่มาใส่ ถืกอีกคือเก่าครับมื้อนี้ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ พอดีป่น เอาครับ ไปครับ ยามมันต่อนะครับ พี่น้อง หลังนี่โก่ง โก่งคักโก่งแฮงครับ มีตัวเนาะ อย่าว่าหลุดเด้อ นี่ครับ จิ้งหรีดฟูงลงเนาะ โอ้ มีตัวครับ มีตัว โอ้ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ มันคือโก่งใหญ่แท้ ตัวพอดีป่นครับ เอาครับ เก็บ เก็บ โอ้ หลังนี่โก่งเลยครับ อยู่บ่เนาะ ปลาเนาะ โอ้ บ่มี หลุด หยังวะ หลุดอีกแล้วครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับ ต่อจากหลังที่มันหลุดมาหั่นล่ะ อยู่อีกบ่นี่ โอ้ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ ตัวนี้อยู่ อยู่ อยู่ ตัวนี้บ่หลุดครับ ตัวนี้ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ ว่าหันหลุดนะ ว่าหันนะ ตัวนี้อยู่ครับ เอาครับ เก็บ เก็บ ไปครับ ยามกันต่อครับ มาเบิ่งตัวนี้ครับ หลังนี้อีก โอ้ อยู่ให้ปลาน้อยเนาะ กงกุงเลยครับ เดี๋ยวเอาปลาก่อนนะครับ เอาปลาก่อน เอาขึ้นมาแล้วครับ โอ้ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ เบ็ดกุ้งบักคักเลย ตัวพอดีงามครับ เอาครับ เก็บ เก็บ ไปครับ ยามกันต่อครับ รอบแรกยามใกล้สิเบิดแล้วครับ เนี่ย รอบสองยังทันได้ยามนะครับ เราจะยามรอบแรกครับ แต่ว่าทันได้เบิดนะครับ เดี๋ยวไปยามกันต่อแล้วครับ ถืกอยู่แล้วครับ หลังนี้ก็ถืกครับนี่ นี่ครับ ถืกสองหลังซ้อนนะครับ สองหลังคู่เลย นี่ครับ มือหลังนี้ คู่เลย เอาครับ ตัวกำลังพอดีงามๆ ครับ หลังนี้ครับ โก่งลงมาคักเลย ต้องหัน อยู่คันนั้นถืกกันสองคันซ้อนครับ สองคันตรงข้ามกัน มาคันนี้ถืกอีกแล้วครับนี่ อยู่บ่น่ะ โอ้ย โอ้ หลุดครับ หลุด โอ้ แต่เสียดายแท้ แปลนๆ นะครับนี่ น่ะ หลุดเลย โอ้ โอ้ ต่อกันนะครับ หลังบางอย่างนี่หลุด มาหลังนี่ถืกครับ โอ้ ตัวงามครับ ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ ตัวนี้ หลังบางอย่างนี่หลุดครับ เอาครับ เก็บ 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 โอ้ ครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้ ยังหมานนะครับ มา ตัวพอดีกำลังงามๆ ครับ เอาครับ เก็บ เก็บ ไปครับ ยามกันต่อ เอาอีกแล้วครับ หลังนี้ครับ นี่ นี่ ดิ้นอย่างแฮงเลยครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ว้าว ตัว โอ้ ยังหมานนะครับมื้อนี้ เอาครับ มันหมานครับ ยามกันต่อเลยครับ สงสัยถืกบักนี่แล้วครับพี่น้องครับ ปุ่นน่ะ มุนอีหลีเลยครับ เออ เออ โอ้ บักกิโล เยอะบ่ ประมาณ 8 ขีดครับตัวนี้ โอ้ หลังนี้ตัวที่สองเลยครับ หลังนี้ ตัวแรกก็ได้ตัวใหญ่อยู่ครับ บักใหญ่เลยครับนี่ ไปครับ เก็บครับ เก็บ สองหลังเก่าอีกแล้วครับ สองหลังเก่าที่ถืกคู่กันครับ อันนี้ก็มารอบที่สองก็คู่กันคือเก่าครับ รอบที่สองก็คู่กันคือเก่าครับ รอบแรกก็ได้คู่กัน แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่ารอบสองมาตัวใหญ่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่ครับ รอบสอง ได้ตัวใหญ่เลยครับ ถืกสองหลังคู่ซ้อนเลย ฝั่งตรงข้ามนะครับเนี่ย เอาครับ เก็บ เก็บ เบิ่งหลังนี้นะครับ อยู่ ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อย รอบสองครับ นี่ครับ รอบสองยามมาทันแล้วดอก นี่ครับ รอบสอง ยามมาเมื่อกี้ ไปครับ ถ้าไปลุ้นนำกันเทื่อเดียวตอนกู้เบ็ดครับ บัดนี้ครับ มาเบิ่งปลาครับ บัดนี้ครับ รอบสอง ยามเบ็ดแล้ว รอบที่สอง ตี 4 ครับ พุ้น ของใหญ่ๆ ใกล้สิเต็มแล้วครับ อันนี้รอบแรกเลยครับนี่ มาเบิ่งรอบที่สองบัดนี้ สิได้จักตัว พุ้นครับ มีแต่บักใหญ่เลยพุ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ปลาค่อเนี่ยตัวนี้ 10 ตัว ปลาเข็งอีก 11 ตัว ปลาค่อ 11 ตัว อยู่ในถุงนี่อีกบาดนี่ ก็ได้แบ่งใส่ 12 13 14 ตัวนี้ปลาค่อใหญ่ครับ 15 โอ้ 16 17 โอ้ 18 19 20 21 22 23 24 ป๊าด รอบที่สองได้ 24 ตัวครับ ไปพี่น้อง แจ้งแล้วครับ เช้าแล้ว กู้เบ็ดครับ ลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ยามเช้า ไปครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตัวแรกแหกหมานครับ ยามมื้อเช้า <coughs> โอ้ย ตัวงามอยู่ครับ ตัวงามอยู่ ไปครับ กู้เบ็ดกันต่อครับ เก็บก่อน อ๋อ หลังนั้นคือโก่งครับบัดนี้ โอ้ อยู่บ่น้อยเนาะ โอ้ย โอ้ หลุดครับ พลาดแล้วครับ หลุด โอ้ หลังนี้บ่ถืก โอ้ หลังนี้ถืกครับนี่ โอ้ย โอ้ ปลาค่อน้อย ตัวส่ำกันกับบางอย่างนะครับ กำลังงามๆ ครับ เอาครับ กินเขียดซ้ำตัวนี้ โอ้ ไปครับ เก็บ โอ้ มันแต่ปลาค่อน้อยนะครับ ตัวที่สามนะครับเนี่ย สำหรับเช้านี้ครับ ไปครับ ยามกันต่อครับ หลังนี้ดิ้นครับ หลังนี้ดิ้น โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุก โอ้ ยามมื้อเช้าจั่งพ้อปลาดุก เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งมันตาย เอาครับ ตัวที่สี่แล้วครับ ยามมื้อเช้ามันๆ ครับ อันนี้คือกุ้งเขาฟังชี้ โอ้ โอ้ย อยู่ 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 นี่นอนอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ นี่ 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 ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ นอนอยู่ฝั่งครับ โอ้ ยังหมันนะครับ พ้อบักใหญ่แล้วครับ ตอนเช้า 5 ขีดได้ครับตัวนี้ เอาครับ กู้เบ็ดกันต่อแล้วครับ เหลือเบ็ดอีกบ่หลายดอก หลังนี่ดึงอีกแล้วครับ ผุ่นโก่งลงเลยครับ โอ้ โอ้ ปลาเข็ง โอ้ โอ้ ปลาเข็งใหญ่ครับ ผุ่น ปลาเข็งซีพี ไปเลย ดู งานยามเช้านี่
เออ ไปลงน้ำ ลงน้ำ ลงน้ำ ลงน้ำ
แบ่งออก
เออไปแล้ว เอาไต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  เอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอ้อยู่ปะยาอยู่มาหาปล่อยปลา โอ้โห
โอ้จับยากครับ
เมื่อไรดอกนั่นน่ะ มื้อนี้ย่างบ่ได้30โล
30โลได้อยู่มื้อนี้
30โล กังบ่
ตัวนี้ตายเดียว
โอ้ยตายไหม
ติงกันละ
โอ้ยกูบอกว่าจะเอาปลาเข็งมาใส่น้ำกันมันย่างเขาบ่เลยวะ ย่างเขามันเอาไปใส่เด้มันตายเด้ปลาคอน
เหรอ ที่ปลาตายก็เต็มทั้งซีพุ่น
นี่นี่
มา คักแล้วผลงานขึ้นนี่30โล เต็มถัง จักเอาใส่ถุงนี่ละ ตั้งเท่าหน่อยเอา